สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูเคล็ดลับนึ่งถั่วเหลืองให้เม็ดสวย ไม่เละ และที่สำคัญค่ะ ไม่จำเป็นต้องแช่ข้ามคืนด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ล้างถั่วเหลืองของเราให้สะอาดนะคะ รวมทั้งหมดสามน้ำค่ะ หลังจากนั้นก็สะเด็ดน้ำด้วยกระชอนค่ะ ในระหว่างนี้ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดปุ๊บนะคะ เราก็เทถั่วเหลืองของเราเนี่ยค่ะ ลงไปในน้ำเดือดๆได้ทันทีเลยนะคะ ทำการคนถั่วเหลืองเล็กน้อยค่ะ ปิดฝาหม้อค่ะเพื่อนพร้อมปิดเตานะคะ พักไว้ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นนะคะก็คือให้กรองน้ำออกนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ เราได้หน้าตาถั่วเหลืองออกมาแบบนี้นะคะ เคล็ดไม่ลับกับการนึ่งถั่วเหลืองให้เม็ดสวยไม่ต้องแช่ข้ามคืน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย